สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็จะมาก่อเตาผิงนะคะเพราะว่าอากาศข้างนอกนะติดลบ เกือบ40นะคะ ก็ สามีไม่อยู่นะคะปกติสามีมายาอยู่เนี่ย เตาไฟเนี่ยไม่เคยมอดเลยนะ ก็ <laughs> มายาเนี่ยก็คือไม่ได้เติมไฟนะคะมันก็เลย มอดแล้วสามีไม่อยู่ก็คือต้องนะคะ ก่อเตาผิงเองนะคะเดี๋ยวมาดูกันนะคะว่า ปัญหาในการก่อเตาผิงในวันนี้ว่ามันจะเป็นยังไงนะคะเพราะว่า เตาเนี่ยมันนะคะไม่ได้ก่อไว้นะคะ24ชั่วโมงแล้วอากาศข้างนอกหนาวนะคะ แล้วตอนเนี้ย นะคะปล่องไฟเนี่ยมันหนาวมากนะคะมันเย็นจนแบบว่าเป็นแบบว่า ละอองแบบไม่ใช่ละอองเขาเรียกว่าอะไรนะมันหนาวจนแบบมันเป็นจุด เหมือนไอระเหยนะคะของน้ำเข้ามานะคิดว่าคงจะนะคะก่อเตาผิงค่อนข้างที่จะ ไม่ง่ายนะคะเดี๋ยวมาดูกันค่ะว่าจะเกิดอะไรขึ้น เพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย ปกตินะปล่องเนี่ยจับไม่ได้เลยนะร้อน และมันมีน้ำนะคะเข้ามาเนี่ย นี่ก็คือแสดงให้เห็นว่า ลมหนาวจากข้างนอกนะมันหนาวมากนะเพื่อนเดี๋ยวมายาเช็ดน้ำออกก่อน เช็ดออกก่อน เพื่อนๆเห็นไหม ขาวๆเนี่ยคือน้ำแข็งนะเพื่อน อย่าเปิดนี่ แล้วก็นะคะ แล้ว นี่เปิดเตา อุ้ยลมแรงนะคะเพื่อน ลมแรงมาก เย็นเลยณตอนนี้นะคะอุณหภูมิอยู่ที่ 18 องศาเซลเซียสนะคะเพื่อนดีกรีเซลเซียสนะ โอ้โหลมเย็นมากค่ะเพื่อนอุ้ย ตอนนี้ก็นะคะเดี๋ยวก่อ จุดกระดาษกัน เพื่อนๆได้ยินเสียงไหม เพื่อนๆสงสัยใช่ไหมว่าทำไมต้องเอากระดาษ ยัดใส่เดี๋ยวมายาจะมาเล่าให้ฟัง ว่าทำไม ไฟขโมยค่ะ ก็คือต้อง เอามือจับเข้าไปข้างในนะเพื่อน เพื่อสัมผัสว่าไม่ให้มัน มีแบบว่าลมเย็นตีเข้ามานะคะ ก็จะต้องจุด กระดาษแบบนี้นะไป เรื่อยๆตอนนี้ก็ ลมที่ตีเข้ามาก็ไม่ค่อยจะมีแล้วนะคะ ข้างในเตาเริ่มอุ่นละ ได้ยินเสียงไหมคะ ถ้าเกิดเสียงแบบนี้ก็คือว่า นะ จะดีนะ มันดูดขึ้นไปละ ดูดขึ้นออกปล่องไฟแล้วค่ะเนี่ย ไม่คือว่าไม่มีลมตีย้อนกลับเข้ามาละ ข้างในเริ่มอุ่นแล้วค่ะทีนี้เรามาก่อเตากันนะเนี่ย นี่เราก็จะใช้ตัวนี้ ในการนะคะ ก่อเตาวันนี้ แข็งมากเลยตัวนี้ ไม่อยากหักครึ่งปกตินะ เราใช้แค่หน่อยเดียวนะคะเนี่ย วันนี้อากาศหนาวมาก เมื่อคืนนี้ก็ไม่ได้ก่อเตาผิงนะเนี่ย เวลาสามีไม่อยู่ขี้เกียจมากมาก อะไรเขาเรียกนะคะ starter นะ คล้ายๆขี้ใต้นะเพื่อนแต่มัน จะดีตรงที่ว่ามันสตาร์ทไฟติดง่าย ฟืนที่เราจะใช้นะคะก็จะมี3แบบนะ3ชนิดเป็นไม้ เนื้อแข็งนะคะใช้ maple syrup เวลาหนาวๆนะ แต่ครั้งนี้ ในการเริ่มก่อเตาเนี่ยเดี๋ยวมายาจะใช้ ฟืนนะคะที่ว่า อันนี้เรียกว่านะคะ bouleau นะคะภาษาฝรั่งเศส มันจะคล้ายๆกับนะ กระดาษนะเห็นไหมมันลอกออกมาได้เป็นกระดาษ ตัวนี้ก็คือจะเหมาะกับการนะทำแบบว่า starter นะ เพราะว่ามันน้ำหนักมันแบบว่ามันไม่ใช่ไม้ น้ำหนักที่แบบว่าเนื้อแข็งเหมือนเมเปิลเนาะ นี่ อันนี้เราก็ก่อ มายาแบบชอบความอุ่นนะคะจากเตาฟืนแต่เวลา เตาฟืนมันดับเนี่ยเป็นคนที่ขี้เกียจก่อ <laughs> แต่วันนี้มันหนาวแบบหนาวมากจริงนะเพื่อนคืนนี้อาจจะติดลบ40กว่าหรืออะไรประมาณนั้นนะ ถ้าเกิดว่าไม่มีกระแสลมนะคะแต่คืนนี้ก็ไม่รู้ว่ามันจะมีกระแสลมป่ะ ไฟเริ่มนะคะ เห็นเพื่อนๆเห็นตรงนี้ไหมน้ำนะคะ เห็นนี่ไหมคะ มันหยดละน้ำ <laughs> เพราะว่า นะ ปล่องไฟมันร้อนละเห็นไหมน้ำมันละลายออกที่เป็นน้ำแข็งนะอันนี้เป็น สำหรับเปิดปิดนะคะเปิดปิด แบบบังคับกระแสลมนะเพื่อนบังคับลม ส่วนตรงนี้ก็คือบังคับหน้าเตานะคะ ปุ่มตรงนี้บังคับหน้าเตาให้ คือว่าอัตราการดูดลมนะคะจากในบ้านเข้าเตา ตัวนี้ก็ต้องเปิดเอาไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ไม้3ชนิดนะคะเพื่อนความแตกต่างค่ะ เพื่อนๆเห็นไหมมันจะไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้นะคะที่มายาชี้เนี่ยจะเป็นมันจะคล้ายๆแบบเป็นเกล็ดนะคะเพื่อนเห็นไหม มันจะเป็นเกล็ดไม้ชนิดนี้นะคะ ใช้เวลาในการผึ่งลมให้มันแห้งนะคะ ถ้าจะให้ดีควรจะ ตากแดดผึ่งลมไว้2ปีนะคะ2ปีเพื่อที่จะให้ น้ำและยางเมเปิลเนี่ยมันแห้งนะคะ จึงจะใช้ได้ดีนะเพื่อน ส่วนอันนี้ชนิดที่2นะคะเป็น เรียกว่าเมอริซี่นะเมอริซี่เนี่ยคือ จะเบากว่า ไม้เมเปิลนะคะเพื่อนตัวนี้ ราคาก็จะถูกลงนะคะกว่าไม้เมเปิล แต่ว่านะคะ น้ำหนักในการเผาเนี่ยก็จะสู้เมเปิลไม่ได้นะเมเปิลจะ ในการแบบว่าเผาได้นานกว่ากันนะใช้เวลานานในการเผา <laughs> ตัวนี้มาดูตัวที่นะคะตัวที่3อันนี้จะเป็นแบบว่าเบาที่สุดนะคะเพื่อนตัวเนี้ย เห็นไหม มันจะเป็นแผ่นๆแบบนี้ เหมือนกระดาษนะคะ ตัวนี้ก็คือ จะใช้ได้ดีในช่วงที่บอกว่าหนาวไม่มากนะคะหนาวไม่มากก็ตัวนี้ในการ เริ่มก่อเตาผิงนะคะ แล้วหนาวปานกลางนี่ตัวนี้ค่ะ <laughs> หนาวมากตัวนี้นะคะแต่ว่า ถ้าเกิดว่าเราใช้ไม้เมเปิลเนี่ยในการ ก่อเตาเริ่มแรกนะคะตัวเนี้ยมันค่อนข้างจะก่อติดยากนะเพราะมันเป็นไม้หนักนะ ใช้แนะนำให้เป็นตัวนี้ดีกว่าหรือว่าเป็น ตัวนี้นะคะ จะดีกว่าแต่ตัวที่แบบว่าเป็น starter ได้ดีที่สุดก็คือเป็นไม้เบานะคะตัวนี้ starter ได้ดีกว่ากันคือว่ามันติดไฟง่ายค่ะเพื่อนติดไฟง่ายตัวนี้ ใช้3ตัวนี้ค่ะเพื่อน เวลาสั่งฟืนนะคะเราก็จะสั่งฟืนมา3ตัวนี้แล้วเราก็จะใช้เป็นช่วงๆว่าช่วงไหนหนาวมากหนาวน้อยนะคะเราก็จะเลือกใช้ไม้แต่ละชนิดนะคะไม่เหมือนกัน ช่วงกลางวันใช้ตัวไหนช่วงกลางคืนใช้ตัวไหนวันไหนหนาวมากหนาวน้อยนะคะเราก็จะเลือกไม้นะคะเลือกไม้ตอนนี้ก็เริ่มอุ่นแล้วนะคะก็นะคะ ตอนนี้นะคะ18องศานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าหลังจากที่เรา ก่อเตาไฟนะคะไปได้สักพักหนึ่งว่าอุณหภูมิมันจะขึ้นมาเท่าไหร่เนาะแต่ก็คงรอสักพักหนึ่งนะเพื่อน ที่ว่านะคะเพื่อแบบว่าไออุ่นนะคะมันจะกระจายไปทั่วนะไปทั่วบ้านเนาะ ก็ตอนนี้นะคะมายานั่งอยู่ชั้นใต้ดินนะคะชั้นล่างของบ้านเนาะ รู้สึกอุ่นตอนที่นะคะ ที่มายาเอากระดาษเผานะเผาปล่องนะคะ เพื่อนๆหลายคนคงสงสัยเนาะว่าเผาทำไมแล้วทำไมต้องเผาเนาะก็คือก่อนอื่นเลยนะคะ เตาที่มายาใช้นะที่บ้านเราใช้มันเป็นเตารุ่นเก่าแล้วนะคะรุ่นเก่าก็คือมันจะมีพลังนะคะในการดูดอากาศนะคะค่อนข้างที่จะสูงนะคะแล้วถ้าเกิดว่าอากาศในบ้านนะคะลมในบ้านลมหมุนเวียนในบ้านเนี่ยมันไม่พอ มันก็นะคะลมก็จะตีย้อนกลับมาเนาะ เราก็เลยจะต้องนะคะ ทำการใช้กระดาษนะคะเผาไม่ใช่เผาปล่องไฟนะคะให้ปล่องไฟเนี่ยมันมีความร้อนนะคะพอปล่องไฟมีความร้อนปั๊บ เราเอามือเข้าไปจับเนี่ยเข้าไปในเตาผิงเนี่ยเราจะ สัมผัสได้นะคะว่ามันไม่มีลมจากข้างนอก บ้านนะคะเพราะว่าปล่องเนี่ยมันทะลุขึ้นไปบนแบบว่า ข้างนอกนะคะ เราก็จะแบบว่าไม่สัมผัสแบบว่าไม่มีลมนะคะไม่มีลมตีย้อนเข้ามาในบ้านเราแหละ มันก็จะอุ่นนะคะพอ เตามันอุ่นปั๊บเนี่ยมันก็จะไม่ดูดอากาศในบ้านเราละ เพราะว่ามันนะคะปล่องไฟมันก็จะเริ่มทำงานของมันเนาะทีนี้เราก็สามารถที่จะนะคะ ทำการ ก่อนะคะก่อเตาได้ก่อเตา ก่อนที่จะก่อเนี่ยเราก็ต้องนะ ลมในบ้านมันไม่พอใช่ไหมเราต้องไปเปิดหน้าต่างหน่อยหนึ่งนะในกรณีในเคสแบบนี้นะที่ว่า ปล่องไฟมันเย็นมากใช่ไหมมันเย็นจนแบบว่าไอ้ตัวนะคะเปิดปิดบังคับลมนะมันแบบ เป็นน้ำแข็งเลยนะที่มายาให้เพื่อนๆดูเนาะพอปล่องมันร้อนปั๊บเนี่ยมันอุ่นเนี่ยมันก็จะเริ่มละลายเนาะ ตอนนี้ก็เริ่มอุ่นขึ้นมาเลย เจ้าดำนี่ก็ชอบอากาศอุ่นก็จะลงมานอนนะ มันนอนเฝ้าอยู่ข้างล่าง ก็ เตารุ่นใหม่นะคะถ้าเกิดว่ามายาเนี่ยเอาเตารุ่นเก่าไปแลกนะทาง ไงอะทางการนะคะเขาก็จะให้เงินนะคะประมาณ500เหรียญนะคะ500เหรียญเอาไปแลกเตาใหม่แต่เตาใหม่เนี่ยราคาก็แพงอยู่เหมือนกันนะคะ ราคาแพงอยู่ก็ราคาเกือบเป็นแสนนะบางเตาก็ราคาเป็นแสนแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่า ขนาดของบ้านเรานะ ว่าบ้านเรามีเนื้อที่เท่าไหร่นะเราก็เลือกซื้อเตาแบบนั้นแต่เตารุ่นใหม่เนี่ยที่สำหรับเตาฟืนนะจะมีข้อเสียตรงที่ว่า มันไม่สามารถที่จะดูดอากาศ ได้เท่าเตารุ่นเก่าใช่ไหม มันก็เลยต้องมีการแบบว่าเจาะนะเจาะผนัง แล้วก็มีการแบบว่าใช้พัดลมนะช่วย ในการนะคะ พัดนะคะพัดเตาเพราะบางเตาบางรุ่นเนี่ยมันจะมีพัดลมอยู่ด้านหลังไงเพื่อในการดูดอากาศจากด้านนอกเข้ามาช่วยในการก่อเตาผิง แต่ว่ามันจะทำให้เราประหยัดฟืนขึ้นนะคะทำให้เราประหยัดฟืนขึ้นแต่มายาเนี่ยชอบเตาแบบนี้นะมันอาจจะ ใช้ฟืนมากหน่อยแต่ว่ามัน ก็ยังไงอะ ไม่ต้องมามีปัญหาในเรื่องการก่อเตาไฟมากเนาะ เราก็แค่ทำอย่างที่มายาทำนะเอากระดาษยัดเข้าไปนู่นนะโอเคมันก็ประหยัดเงินนะคะ แต่ตอนนี้ก็คือมันไม่มีแล้วเตารุ่นเก่ามันมีเตารุ่นใหม่ขายเนาะ นี่ค่ะ เตาผิงนะคะเตาแบบไหนก็นะคะไม่อุ่นเท่าเตาฟืนนะคะเพื่อนเพราะว่ามันมีทั้งเตาแบบว่าเป็นโพเพนนะคะเป็นแก๊สแล้วก็เตาที่แบบว่าที่ใช้แบบว่าเป็นน้ำมันก็มีนะคะแล้วก็ บางบ้านนี่ก็ไม่ได้ใช้เตาแต่จะใช้ฮีตเตอร์แทนเนาะ แล้วบางบ้านเนี่ยพื้นเขาเนี่ยก็จะเป็น heating floor เป็น electric นะมันก็ ยังไงอะเขาก็ไม่ต้องใช้ฮีตเตอร์มาก แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับว่า คนที่อาศัยอยู่บ้านนั้นๆนะคะเขาชอบอากาศแบบไหนแต่สำหรับบ้านเราเนี่ยบ้านมายาเนี่ย ชอบแบบว่ายังไงอะ อากาศอุ่นๆนะคะเพื่อนยิ่งอากาศแบบว่าติดลบแบบว่า30ขึ้นไปอะไรแบบนี้นะคะ25อะไรแบบนี้ขึ้นไป เราจะชอบอากาศในบ้านเนี่ยให้สักประมาณ25องศานะคะมายาคิดว่ามันกำลังดีค่ะไม่ร้อนเกินไปเนาะแต่ว่าเพื่อนนะคะเพื่อนฝรั่งที่มาบ้าน เวลามาบ้านเนี่ยเราจะต้องแบบไม่ก่อเตาผิงนะคะแล้วก็ ทำอุณหภูมิให้มันต่ำลงจนเหลืออยู่ประมาณ18หรือ20องศานะ หรือประมาณ20องศาเนี่ยกำลังดีเพราะว่าเขาฝรั่งส่วนมากเนี่ยจะชอบอยู่ที่อากาศประมาณ20องศานะคะเพื่อนมากกว่านั้นเขาบอกว่ามันร้อนนะแต่สำหรับ เราเนี่ยเราเคยชินกับอากาศร้อนๆที่เมืองไทยมาไงพอ ก่อเตาผิงแล้วบ้านเราอุณหภูมิอยู่ที่25 27หรือ30องศาเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่แบบว่าธรรมดานะในช่วงหน้าหนาวแต่ถ้าเกิดเป็นหน้าร้อนเนี่ยก็คือ ในบ้านเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ18 20องศาอะไรประมาณนี้ก็คือเป็นอากาศที่กำลังดีเนาะก็ถือว่าไม่ร้อนเกินไปแต่ถ้าเกิดอากาศมากกว่านั้นนะคะ แต่เข้าที่22องศาหรือว่ามากกว่า20องศาเริ่มจะแบบว่าเหงื่อไหลไคลย้อยกันแล้วก็คือหน้าร้อนเนาะก็คือ สภาพร่างกายอ่ะเพื่อนมันแบบ พอหน้าหนาวเราก็อยากจะอยู่อุ่นๆมันก็จะรู้สึกสบายตัวแต่พอหน้าร้อนเนี่ยเราชอบอยู่ที่อากาศที่แบบ18หรือ20องศาเท่านั้นนะคะแต่ร้อนกว่านี้มันก็จะค่อนข้างที่จะแบบร้อนสำหรับเรานะ แต่ถ้าเกิดไปอยู่ที่เมืองไทยเนี่ยก็คือ เราก็ต้องปรับตัวนะคะปรับตัวเพราะว่าสภาพร่างกายเราเคยชินกับอากาศหนาวไปอยู่ที่เมืองไทยเราก็ต้องใช้เวลาเนาะในการปรับตัวเราก็จะเข้ากับอากาศที่เมืองไทยได้ก็นะคะมาถ่ายคลิปให้เพื่อนๆดูว่าวิธีการก่อเตาผิงนะคะ ของคนที่อยู่เมืองหนาวแล้วปัญหาเวลาแบบว่ามันหนาวจัดๆนะคะแล้วแบบ ใช้เตาแบบนี้นะคะมันจะเจอปัญหาอะไรบ้างนะคะเนี่ยค่ะมันส่วนมากก็จะเป็นปัญหาแบบนี้กันเนาะ บางบ้านก็อาจจะไม่มีปัญหาเนื่องจากว่าเขามีพัดลมนะคะกับเตาในการช่วยดูดอากาศเข้ามาหรืออะไรยังไงนะคะ ก็จะไม่ค่อยเกิดปัญหาเนาะแต่สำหรับประเทศที่ว่ามัน ยังไงไม่ค่อยหนาวจัดก็อาจจะไม่มีปัญหาเรื่องปล่องไฟ นะคะปล่องไฟเท่าไหร่เนาะเพราะปล่องไฟเนี่ยมันเย็นมากนะคะเพื่อนตอนที่ เราแบบว่าไม่ได้ก่อเตาฝิงตลอด24ชั่วโมงเนี่ยมันจะเย็น แล้วจะมีปัญหาในการก่อเตา นี่ตอนนี้เรามาดูอุณหภูมิกันนะคะเพื่อนหลังจาก เราก่อเตาผิงได้นะคะครึ่งชั่วโมงนะคะอุณหภูมิขยับมาที่24องศานะคะเพื่อน 18 องศาที่เพื่อนๆเห็นเนี่ยเป็นอุณหภูมินะคะจากเครื่องฮีตเตอร์ที่เราตั้งไว้ให้มันทำงานอยู่ที่ 18 องศานะคะแต่อุณหภูมิ 24 องศาที่เพื่อนๆเห็นนะคือเป็นอุณหภูมินะคะของพื้นที่นะคะพื้นที่จริงก็คือมันอยู่ในอุณหภูมิ 24 องศานะคะแต่ว่ามันจะขยับขึ้นไปเรื่อยๆนะคะก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใส่ฟืนมากน้อยแค่ไหนนะคะแต่วันนี้นะคะมันหนาวมากนะคะเราจะทำอุณหภูมิให้อยู่ที่ 27-30 องศานะคะเพื่อน
ก็นะคะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะเพื่อนเดี๋ยวเจอกับมายาใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ